สวัสดีครับผม วันนี้หนุ่มเกษตรมีโอกาสนะครับ ได้เข้ามาดูไม้นะครับ ที่วัดพระนอนจักรีนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับเราไปดู มีอะไรกันบ้างนะครับ มาแล้วก็มาอัปเดตราคาไม้ด้วยนะครับ ว่า ในช่วงนี้นะครับ ราคาไม้เป็นยังไงนะครับ ผม จะถูกหรือแพง เราไปดูกันอ้าวสวัสดีครับผมโอ้โห ช่วงนี้เป็นไงครับ อ่ะ
พอได้ค่ะ
ต้องถามพ่อค้ากันฮะ
ก็พอขายได้ตามราคา ตอนนี้ก็คือเราพวกเราก็ขายกันตามราคาณตลาดณปัจจุบัน
อืม
ก็ไม่ได้
แต่ไอ้พวกไม้ไฮบริดพวกไม้แบบลูกผสมตัวใหม่เนี่ยราคาสูงเนาะ
ราคาสูงเพราะว่าหนึ่งมันทำยากมันใช้เวลาทำยากอย่างไฮบริดของสวนรวยๆใช้เวลาประมาณเกือบ3
ใช่ ทำยาก
ปี
ใช่ใช่
ในการที่ผสมเกสร
อืมอืมใช่
แล้วก็ ดูแลมาจนกว่าจะแข็งตอนนี้จนกว่าเขาจะแข็งแรงแล้วขายได้
กว่าจะได้เพาะเมล็ดมา อืม เนาะ
คือไม้ไฮบริดมันดีอย่างหนึ่งคือหนึ่งใบหนาก็บุษราคัมทั่วไป
อืม
แล้วก็ก้านแข็งก้านแข็งมาก
แข็งมากใช่ไหมแข็งแรง
ใช่แข็งมากขนาดดึงก้านออกมาแล้วตีอ่ะยังไม่หักยังไม่งอเลยใช่
ใช่ไหม อ๋อนี่
ไฮบริดสวยมากแล้วมันทำยากพูดง่ายๆทำยากใช่ใช่
ทำยาก ทำยาก ไม่ว่าจะเป็นพวกกิโล
อ่าใช่
พวก พวกบุตรพวกอะไรนะทุกตัวเลยไม้ทุกตัว
ทุกตัวใช่ถ้าเป็นไม้ไฮบริดจะทำยาก
ทำยากแล้วก็ช่วงนี้ราคาโอ้โห
ราคา
แต่อันไหนที่มีแล้วมันก็ราคามันก็
สูงพอสมควร
drop ธรรมดาเพราะว่ามีทุกคนแล้วเนาะมีจำนวนอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ต้องราคาตามกลไก
ใช่ใช่ มันมีทุกคน แต่ตอนเนี้ยหน้าฝนแล้ว
อืม
ไม้จะเริ่มสวยแล้วราคาก็อย่างบุษราคัมทั้ง4ชนิดฟูมิ้นเหลืองมิ้นด่างชมพูก็ขยับขึ้นแล้ว
อืม อืม ใช่ไหมครับ
เริ่มขยับขึ้นนิดๆแต่ก็ถึงไม่ถึงกับเยอะมาก
อืมขยับขึ้นแล้ว อืมนี่คือจาก ปากของพ่อค้าอยู่คนหนึ่งนะครับผมเนี่ยครับประจำ เนี่ย ท่านไหนผ่านไปผ่านมาอันไหนโอ้ย้ายมาหันหน้ามาทางนี้แล้ว
ใช่ใช่
ก้านส้มเท่าไหร่นะ
ก้านส้ม 6,500
1,500เนาะเดี๋ยวเดินดูสักหน่อย แล้วพ่อค้าแม่ค้าหายหรือว่าผมมาสายก็ไม่รู้ผมมาสายเนาะ
เขากลับกันไปเยอะแล้ววันนี้เขามาเก็บไม้กันเตรียมไป
กลับกันไปเยอะแล้ว
งาน
งานอะไรครับ
14 15 16 Exotic Plant ที่ห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ 14 15 16 มิถุนา
อืม ครับครับ
ซึ่งเราก็เตรียมไม้ขึ้นงานเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้คือทุกคนก็มาเก็บไม้ขึ้นงานกัน
ไป ไปตั้งบูธใช่ไหมครับ
ใช่มันจะเป็นไม้ก็คือลูกค้าก็คือทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศใช่ไหมต่างประเทศก็เขาก็จะไลฟ์สดออกต่างประเทศราคาไม้มันก็จะสูงขึ้นไปอีก
อืม อืม ครับครับ อืมอืมอืม up ขึ้นอีกอืม
ใช่ราคาไม้มันจะอัพไป
ใช่ครับ
อีกราคาหนึ่งสูงขึ้นไปใช่ใช่
อีกราคาหนึ่ง อืม สวยเลยชมพูออกมาสวยมากเลย
ชมตัวเนี้ย มิ้นไอ้ฟูมิ้นต้นเนี้ย
เท่าไหร่ครับพี่
5,900
5,900
ถ้าอยู่ในอีเว็บฟูมิ้นต้นนี้จะเป็นไม้ที่สวยมาก
สวยมากชมพูออกมาแบบชัดเจนเลยอืม
ใช่มันจะชมพูออกเลย อันนี้ว่าเป็นไม้ที่เราเลี้ยงธรรมชาติ
อย่างนี้นะครับใหญ่ๆไซส์นี้
ใหญ่ๆไซส์นี้ 5,900
5,900
นี้ 4,900
4,900
ส่วนไม้หน่อเนี้ยกระถางละ
นั่น
2,900
นี่แบบนี้นะครับผมไม้ดอกกระถาง
แล้วก็มีเล็กๆเหลือง 500
9 นิ้วขึ้นไปต้องไปเปลี่ยนใส่กระถาง10 นิ้วก็ยังได้เลยเพราะมันต้นใหญ่
ใช่ครับมันเป็นไม้หน่อเขาโตเต็มที่แล้ว
ใช่ไม้หนอ แล้วเริ่มต้นเท่าไหร่ครับเล็กๆอย่างเงี้ย
เล็กๆเหลือง เหลืองนี้เล็กๆเนี่ย500ราคาวัดพระนอนเลยนะครับ
500ราคาพันพนอนนะ
ส่วนฟูมินเล็ก400อันนี้600
นี่นะครับผมอัปเดตราคาให้พี่เพื่อนนะครับลุงป้านาอาได้
อันนี้ราคาวัดพระนอนเลยครับราคาขายส่ง
ราคานะครับ พ่อค้าแม่ค้า ที่เอาไปไล่กันก็ส่วนมากก็มาเอาที่นี่ด้วยนะครับแต่ก็ต้องมาแต่เช้านะครับไม่งั้นไม่ทัน
ใช่
เนี่ยราคาดีๆเท่านั้นนะครับผมเนี่ยฝากร้านด้วยนะครับเผื่อท่านไหนสนใจเบอร์โทรเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรให้เอาไป
094ครับผม9099716ครับ
โทรสอบถามได้จากไซส์ได้ไซส์แม่พันธุ์เนี่ยแนะนำเลยตัวนี้แม่นี้สวยมากเลย นะครับผม
แม่นี้สวย
สวยมากสวยมาก
เมื่อเช้าขายไปแล้วแม่นึง
โอ้หลัก 6,000นะครับไม่แพงนะครับไซส์แม่พันธุ์เลยนะเอาไปตั้งแม่แล้วก็ไปยกยอดก็ได้ ไปดูไม้ เขาว่าไงโอเคครับ